นี่คือวิธีช่วยเจ้ากวางที่บาดเจ็บ ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ อันดับแรกเตรียม medkit กับ bandage เผื่อไว้ด้วยล่ะ ซึ่งจะใช้ทั้งหมด สอง ชิ้นนะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โรงพยาบาล หรือไม่ก็โบสถ์ในเขตลาวาน่ะ นี่ไงเจอละ แต่รีบเคลียร์พวกแรดทีให้หมดก่อนนะ อ่า น่าจะหมดแล้วแหละ อยู่นี่ไง เอาไปให้หมดเลยแล้วกัน นี่ได้มาละ เอาไปกดใช้ที่ตัวกวางได้เลย ไหนเป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหมอ่า นี่ไง นั่งได้แล้วนี่ อ๋อ เดี๋ยวต้องไปหาอาหารมาให้ด้วยสินะ ไม่มีที่ไหนเยอะเท่าหน้าถ้ำเด็กแล้วแหละ มาเก็บที่นี่น่าจะไวดี โอเค กินเข้าไป กินเข้าไป อ่ะ แถมให้ กินให้หมดล่ะ น่าจะสุดท้ายละ โอ๊ย มาไงวะเนี่ย พี่ว่าน่าจะเกี่ยวกับอีเวนต์นี้นี่แหละ รู้สึกเหมือนเจ้ากวางจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างนะ เราก็น่าจะต้องเอาอันนี้ให้ใช่ไหม โอเค ได้ละ ไงต่อ อุ๊ย มี cutscene โดดเข้าไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นข้างในเนี่ย เหมือนมีตัวอะไรจะหนีออกมาเนี่ย นั่นไม่ให้หนีด้วย โอ้โห เดินออกมาอย่างกับพระเอก มีหันบอกด้วยนะ มาขอสำรวจด้านในหน่อย มีกล่องทองข้างในด้วยฮะ โอเค ทองเก๊ะ เป็นไงบ้าง รู้วิธีแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยล่ะ เดี๋ยวมา